สวัสดีครับ คลิปนี้พี่พงศ์มาชวนทำขนมโคน้ำตาลแว่น ซึ่งเป็นขนมพื้นเมืองของคนภาคใต้ คนใต้ส่วนใหญ่จะชอบขนมนี้มากเลยครับ สูตรนี้ทำออกมาแล้วแป้งนุ่มเหนียวหนึบกำลังดี ส่วนไส้ก็หอมน้ำตาลแว่น ซึ่งเป็นน้ำตาลโตนดทานกับมะพร้าวคลุกเกลือ อร่อยมากๆเลยครับ วิธีทำก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ส่วนผสมก็มีไม่กี่ชนิด ใครจะนำไปทำกินทำขายก็ได้เลยครับ ส่วนผสมวิธีทำมีอะไรบ้าง เรามาดูและลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยครับ น่ากินมากเลยครับ ส่วนผสมตัวแรกคือแป้งข้าวเหนียวขาว 250 กรัม มะพร้าวทึนทึกค่อนไปทางอ่อนนิดๆ ไว้สำหรับคลุกขนม 250 กรัม ในส่วนของมะพร้าวใครชอบทานมากก็ใส่เยอะๆ เอาตามชอบได้เลยครับ น้ำตาลปึกหรือที่คนใต้เรียกว่าน้ำตาลแว่น วันนี้พี่พงษ์ใช้น้ำตาลแว่นที่เป็นน้ำตาลโตนด ซึ่งเนื้อจะเหนียวหนึบออกไปทางแข็งนิดๆ และมีความหอมมากๆเลยครับ ไส้ขนมออกมาในส่วนของน้ำตาลจะเหนียวหนึบกรึบๆ ทานแล้วอร่อยมากๆเลยครับ สูตรนี้พี่พงษ์ใช้น้ำตาล 200 กรัม ใส่ไส้ขนมเยอะๆ จุกๆกันไปเลย น้ำสะอาด 200 มิลลิลิตร ไว้สำหรับนวดแป้ง เกลือครึ่งช้อนชาตักหลวมๆสำหรับคลุกมะพร้าว อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะเค็ม เตรียมส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วมาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนำน้ำมาใส่ลงในแป้ง เพื่อทำการนวดแป้ง ในขั้นตอนนี้ให้ทยอยใส่น้ำลงไป สลับกับการนวดแป้งไปเรื่อยๆ อย่าเทลงไปพรวดเดียว เพราะจะทำให้แป้งของเราเหลวเกินไป ไม่สามารถนำไปปั้นเป็นตัวขนมได้ นวดแป้งผสมกับน้ำไปเรื่อยๆ จนแป้งมีความเหนียวนุ่ม หนืดกำลังดี สามารถนำไปปั้นเป็นตัวขนมได้ ตอนนี้แป้งที่นวดได้ที่แล้ว สังเกตได้จากแป้งไม่ติดชามผสม แบบนี้ และมีความเนียนเหนียวหนึบกำลังดี อันนี้ใช้ได้แล้ว จากนั้นพักแป้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ เพื่อให้แป้งอิ่มน้ำขนมจะได้นุ่ม จากนั้นมาเตรียมในส่วนของมะพร้าวสำหรับคลุกขนมกันเลยครับ นำเกลือมาโรยลงในมะพร้าว และคลุกให้มะพร้าวโดนเกลือทั่วถึงกันแบบนี้ครับ คลุกเสร็จเรียบร้อยก็วางพักไว้ก่อน ระหว่างนี้มาเตรียมน้ำตาลแว่นกันต่อเลยครับ นำน้ำตาลแว่นมาตัดเป็นชิ้นขนาดกำลังดี สามารถนำไปห่อด้วยแป้งทำเป็นไส้ขนมได้ น้ำตาลแว่นจะมีความแข็งนิดหนึ่ง ให้เราพยายามตัดแบบนี้เลยครับ แต่ต้องระวังอย่าให้น้ำตาลแหลกละเอียด เพราะจะไม่สามารถนำไปใส่เป็นไส้ขนมได้ แบบนี้เลยครับ ตัดไปเรื่อยๆจนเสร็จ ใครชอบทานหวานมากก็ตัดน้ำตาลก้อนใหญ่ ใครชอบหวานน้อยก็ตัดเป็นก้อนเล็กๆเลยครับ เอาตามชอบได้เลยครับ ของพี่พงษ์ตัดขนาดนี้พี่พงษ์ว่ากำลังดีเลยครับ ตัดไปเรื่อยๆจนเสร็จ นี่ครับ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนำน้ำตาลที่เราตัดเป็นชิ้น มาห่อด้วยแป้งกันเลยครับ วิธีห่อคือดึงแป้งขึ้นมาแล้วแผ่ให้เป็นแผ่นบางๆ จากนั้นนำน้ำตาลที่ตัดเป็นชิ้นมาวาง แล้วห่อแบบนี้เลยครับ พยายามคลึงให้กลมเข้าไว้ นำแป้งมาห่อน้ำตาล เหมือนที่เราห่อขนมต้มเลยครับ แผ่ให้เป็นแผ่นบางๆ นำชิ้นน้ำตาลใส่ลงไป คลึงปิดให้แน่น แบบนี้เลยครับ นี่ครับ นำน้ำตาลใส่ลงไปแล้วห่อให้มิด ทำต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยครับ ระหว่างนี้ต้มน้ำรอได้เลยครับ พอน้ำเดือดจะได้นำขนมที่ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วลงต้ม วิธีต้มก็ทำคล้ายกับต้มขนมต้มละครับ ตอนนี้น้ำที่ต้มเดือดแล้ว พี่พงษ์นำขนมลงต้มเลยครับ นี่ครับนำไปใส่ลงไปแบบนี้เลย สามารถห่อแล้วใส่ลงไปในน้ำที่กำลังต้มได้เลยครับ แบบนี้ครับ ห่อแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำที่กำลังเดือดได้เลย นี่ครับ ใส่น้ำตาล ห่อด้วยแป้ง แล้วใส่ในน้ำที่เดือดได้เลย ห่อใส่ลงไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยครับ เมื่อใส่ขนมลงไปต้มแล้ว รอจนขนมสุก ขนมที่สุกจะลอยขึ้นมา ในขั้นตอนการต้มให้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงครับ ตอนนี้ขนมเซ็ตตัวแล้วเริ่มลอยขึ้นมาแล้ว พี่พงษ์ใช้กระชอนคนเพื่อไม่ให้ขนมติดกระทะ และต้มต่อไป ต้มจนขนมสุกทั้งหมด ตอนนี้ขนมสุกทั้งหมดแล้ว ใช้กระชอนคน แล้วตักขึ้นมาดูหน่อยครับ แบบนี้ครับ ขนมสุกทั้งหมดแล้ว แต่ต้องการให้ขนมมีความนุ่มเพิ่มขึ้น ต้มต่ออีกหน่อยหนึ่ง เพื่อให้ไส้ขนมได้ละลาย ไส้น้ำตาลจะได้ฉ่ำๆกรุบๆ ตอนนำมาทานจะได้ฟินอร่อย พี่พงษ์จึงต้มเพิ่มอีก 5 นาที ครบเวลาแล้ว ตักขนมขึ้นมาเลยครับ นี่ตักขึ้นมาแล้วน่ากินมากเลยครับ กลิ่นหอม นำมาคลุกกับมะพร้าวเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากับมะพร้าว เขย่าเขย่าแล้วฝัด แบบนี้ครับ ขนมติดมะพร้าวทั่วถึงน่ากินมากเลย กลิ่นหอมมาก เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ได้เวลาชิมแล้วครับ ก่อนชิมนำมาใส่ในจานจัดให้สวยงาม น่ารับประทานครับ คลุกให้ติดมะพร้าวเยอะๆ จัดใส่จานเลย ระหว่างจัดจานได้กลิ่นขนมหอมน่ากินมากเลยครับ จัดเรียบร้อยแล้ว มาครับ มาชิมขนมด้วยกัน นี่ครับ ดูน่ากินมากเลยครับ มาครับ มาชิมด้วยกัน ขนมนุ่มหนุบ ตอนกัดโดนไส้น้ำตาลอร่อยมากๆเลยครับ ทานกับมะพร้าวคลุกเกลือมันๆเค็มนิดๆ อร่อยลงตัวมากๆเลยครับ คลิปขนมโคไส้น้ำตาลของทางใต้จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พงษ์ด้วยนะ ขอบคุณครับ